รถยาง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า ฝนมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า
ปวกตาบ ถ้าออกข้างหน้าก็ออก
เฮาว่าสิมาหาขุดจิหล่อเนาะ แต่บังเอิญมาพ้อเห็ดปวกตาบสองดอก พระเจ้า พระเจ้า ไหน เขี่ยดูสิทางนู้น ไม่ใช่มันออกแล้วบ่ลูก เห็ดปวกตาบท่านผู้ชมเว้ย คือออกสองดอกว่ะลุง
มันไม่มี
สังเกตขา
อา อี
ป้า <laughs> ขาพี่น้องขา เกือบได้คืบหนึ่งเนาะ
มันไม่เห็นเลย
พี่น้องเอ้ย สวะเลยแหละเฮาเนี่ย
น่าจะไม่ใช่พี่
ไปลุง
ยาวเลยครับ สวัสดีครับ
จำถือนี่มา
ให้จะไปเดินเหยียบข้าวเขา
ออกมาลูก ออกมา เอาขู่มาลุงละ
โซแกะ แอะ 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 โซแกะ
ถ้าต้นคลองใหญ่ก็ออก
ตัวลูกก็ออกเหมือนกันน่ะ เอาลูกอ่ะ
สองที่วัดไปเจ็ดทุกปีเนี่ย
ไหน
สวัสดีครับ
ครับผม พาลูกหลานลงหาอยู่หากินคือเก่า
น้ำ
ฟ้าวหาฟ้าวแล่นนะพี่น้องเอ้ย ผู้ว่าผู้ ฟ้าฝนเริ่มมาอีกแล้ว ไปตกอยู่บ้านนาโมงนี่เด้อ ฝนเอ้ย เขาเจ้าหว่านข้าวหรือยังนี่ ยังเนาะ ถ้าหว่านข้าวย่างบ่ได้ได้ มันสิ อันนี้เขาเจ้า เขาเจ้าเนาะ ยังบ่หว่านพี่น้องเอ้ย แสดงเขาย่างได้อยู่ เขาเจ้าไถไว้ก่อนเนาะ เห็ดหญ้าบ่นี่นะ
อันนี้ขี้วัว
ป้าด ทนน้องมันฮ้อน พอน้องเทนมาหว่านแห สั่งมาพ้อเห็ดเผาะเลยนะเฮ้ย
อะไรแม่
คิดว่าเห็ดเผาะ ป้าย
สวัสดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง ลูกลาวก็ต้องเว้าลาว ลูกไทยก็ต้องสวัสดีไทย แล้วแต่ถนัดโลด ปุ้ย ผู้มืดมาแล้ว สังเกตน้ำท่านผู้ชมเว้ย ส่ำฝนดี <coughs>
ชอบปลูก
หึ
แต่ว่าเก็บตรงนี้ทุกปี
บ่
มันออกบนที่ของที่ของเรานั่นแหละ เต็มโคนของเรา ออกไปเรื่อง
ผู้สังเกตทานผสมไว้น้ำ มาอีกแล้ว ปู้พี่น้องเอ้ย ซ้อนน้ำเด้อยากให้มาอยู่บ้านน้ำมงเด้
กูจะน้ำท่วมเลย
นี่ไงลุง
ถึงเอวแน่นอนดอกไม้นะ
เขาเจ้างามเลยพี่น้องเอ้ย
กบนั่นแหละ
โอ้
กบกระโดดหลุม หมอลำ
บ่ลายฐานผสมเอา10 โตพอนะเฮ้ย <laughs> เพราะว่าพ้นสิมาหลายอะไรพี่น้องเอ้ย นี่หูหนึ่ง นี่ลุง เอาเสียมาสิซอยพอคุดนี่มา พ้นสิมาน่ะนี่พาคุดพาแล่น ทั้งคุดทั้งแล่นได้นี่ ผู้ มาแน่นอนพี่น้องเอ้ยทั้งเมืองนะ แบบตกอยู่ลาวแน่
ไม่มีสองรูถึงแล้ว ใช่ไหม
เอาเสียมาให้แม่
ตักให้ดูเลย
ไหน
นี่ขุด
ขุดไม่เป็น ดูหาย ขุดไม่เป็น
ตัวใหญ่ไหมลุง
ใช่ได้อยู่
เออโอเคอยู่สำเนียงกันเนาะ หาอยู่หากินตามภาษาคนบ้านนอกของหน้าพี่น้องเอ้ย บ่ซอกกับบ่มากันบ่หากับบ่ได้แล้ว โอ้ยมาเลยพี่น้องเอ้ยทั้งขุดทั้งแล่นพุ่นแหละพวก
แม่มาขุด
แม่ได้แมงป่องพี่น้อง
หนูตีตายแล้ว
ไป
มันหนีบจิ้งหรีด
พี่น้องเอ้ยทั้งขุดทั้งแล่นทั้งปบทั้งแล่นผู้ จะไหวมันจะรอดไหมเนี่ยเรา มาแล้ว ฮะ
มันหนีบจนหัวเกือบขาด
มาลูกปะ
มันตาย
อุตส่าห์ว่าสิได้พ่อป่นยังบ่ได้พ่อป่นอยู่นี่
ไม่ป่น
เห็ดหญ้าลูก
เอาไปได้ไหม
อืม
ทำไม
มันน้อย
มันอันนี้
ก็เจ้าไทยเบิดพี่น้องก็เลย หายากควายจิหลอกอะ
เอามา แมงป่องมาตัวหนึ่งมันหนีบจิ้งหรีดเกือบตายหัวเกือบขาดเลยตีมันทิ้งเลยจ้ะ
นี่ควายจิหลอกเนี่ยบ่อึดนี่
ไอ้ตีไอ้ตี
สุดยอดลึกเลยน่ะ
แล้วไปดู
ลุงสู้สู้
ลึก
ได้10 ตัวพอ
นี่ไง
ลึกสิ
10 ตัว10 ตัวรุ่นพี่น้องรุ่นพง ตอนนี้ผลกำลังอยู่ในเมืองอยู่
มันจะเข้าเมือง
จ้ะ ถ้าออกมาก็ถือว่าเจอเราเนาะ
ใช่ถ้าตีกลับมาคืนถึงจะโดนเรา
แจมแห่งดำ
ถ้าโดนกระโดดหางมาตรงนี้นิดหน่อย
หาง
ไหนวะ
แมงป่องอยู่ไหน
ที่ดูเลย
เห็ดมันทำจนกระเมาะ
อะไร
กระเมาะเอาหมดเลย
กระเดา
ไหนชอบเอามาเล่นตอนเด็ก เฮ้ยนั่งไงบินลงมาแล้ว
เออ
นี่ไงนี่แม่นี่ ไปเลย
น้อยนิดเดียว
ตัวน้อยๆบ่
ไหน
แค่แต่ปุ๋ยยังไม่โตยังไง
มีแมงป่องตายเรียบร้อย
พายุมาแล้ว
ทำอยู่พวกตามต้นไม้ ชอบอยู่ตรง ที่
โอ้
ตามนั่นแหละ
ไอ้เกอร์มันสิเมื่อก่อนนะเด้อเฮ้ยมันย่านฝนตก
นี่แหละ แย่
หึ
ดูแย่
เห็นมา
นี่กดลึกนั่นปุ๋ยใหม่นี่
ขอได้ของที่บอกได้ตัวเมียหรือตัวผู้อ่ะ
นี่
นะพ่อ
มันไม่ลึกหรอกลุง
ตัวเมียหรือตัวผู้อ่ะ
ตัวเก่าแล้วมันจะลึก
เป็นตัวเมีย
ปุ๋ยใหม่ยิ่งจะลึกสิ
ไม่ลึกเสื้อข่อยนี่ เห็ดอะไรนะขาวๆ
ตามมองไปกับนั่นแหละ เรียบร้อย ตรงนั้น น้อยนั่นก็ออก
ย่างไปย่างมาก็กระเพาะขึ้นละบาดเนี่ย โอ้ย นี่ไงคุย ลองดูสักตั้งหนึ่ง ก่อนฝนจะมาไล่เรากลับบ้าน
ลงไม่หมด
ผักบุ้งอ้าว อันนั้นสาบผักบุ้งใช่ไหมน่ะ
นี่ขนาด
บอก
ไม่มีแมงป่องเลยเหรอ
นู่นมันย้อนมาบ้านเฮาเลยพี่น้องฝน
ไม่ได้เลยมาแล้ว
โอ้ไปขุดมาสิ ขอไปขุดมาเลยอยากกิน
สองคืนถึงจะเยอะ
ขอไปขุดเลยอยากกิน ผมอร่อยดี ขอถอยหลังไปขุดมาเลย
น้อยเกิน
ขอไปขุดแมงป่อง
ใส่น้ำเยอะๆป่นอ่ะ
ไปขุดแมงป่อง ขุดแมงป่อง แมง
ไป พามาพามาฝนสิมาแล้ว
แมงป่อง
ต้องขุดแต่เช้า
แมงป่อง
เดี๋ยวดีนะใครตัวหนักไม่รับผิดชอบนะ
พี่เทียนนี่จะรวมลงไป โอดๆมาหน่อยพ่อ ไป
ไปฝนนู่นจะไปนู่นด้วย
ลูกจิ้งหรีด
ไปไป
เนี่ย
พี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้วพี่น้องไปไปเฮ้ยไปไป
แมงดำแมงดำดำสวย
ฮู้ฮู้ฮู้ ไปไป หากินก็บ่เป็นหากินพี่น้องเอ้ยฝนไหล ไปไป ถือดีๆ พี่เท็น เขาเจ้าไถก่อนพี่น้องจ้า เลยบ่มีบ่อนขุดเนาะ บ่ คันแม่นฝนบ่ตกกะเฮากะสิได้ขุดอยู่นี่เฮ้ย เพราะเขาเจ้าทันละหว่านเนาะ <coughs> ท่านผู้ชมจ้า มื้อนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้า โอ้ย บ่ไหวแล้ว โอ้ มืดตื้อๆ มาไล่เฮาแล้ว ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณที่เบิ่งคลิปเฮาบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมเอ้ย ไปแล้ว ฮะ
มะม่วง
มะม่วงน้องแก้มท่านผู้ชม จะบกนะ โอ้ย พี่น้อง ผู้มืดตื้อๆ ไปแล้ว ไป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  สบายดี ไปแล้วพี่น้อง
อะไรแก